กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ เช่นเก่าเช่นเคยจ้ะพี่น้องจ้า ลงมาหาแม่นาง เพราะว่าแม่นางไปหาเห็ดพี่น้อง ไปหาเห็ดนะ แต่ก็มาแล้วจ้าพี่น้องเนาะ ถามว่าได้บ่ ไม่ได้จ้า ไม่ได้เห็ดอะไรเลย เพราะว่ามันคือสิยังบ่ออกดอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านอื่นน่ะออกแล้ว ยังเหลือแต่บ้านแม่นางนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกฮือฮาฮือฮาอย่างรุนแรง แดดๆ นั่นนี่แล้ว แล้วฝนตกนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยแง่นแต่มื้อวานพี่น้องจ๊ะ สิพากันตำมาม่าใส่หมูยอพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเที่ยงจ้ะ นั่นคืออาหารเที่ยงของเรานะจ๊ะ ตำหมูยอ ให้ลูกชายโชว์ฝีมือพี่น้องจ๋า ให้ลูกชายโชว์ฝีมือ มื้อนี้ก็อยู่สามคนนะจ๊ะ ส่วนลูซี่แหล่ตาย ยังบ่ทันเห็นหน้าจ้ะ เห็นหน้าจังว่ายังพี่น้อง มิตรซีรีส์บันเทิงศิลป์นะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้อง เข้าไปตำ หาลงหาลวกอะไรยังไง ให้มันแล้วให้มันทั่ว เพราะเพื่อสิตำอีกแล้ว เห็นบ่ ย่างเพิ่งเบิ่งเพิ่งเบิ่งอยู่คุณแม่ย่า แล้วเพิ่นสิกางจ้องพายกระตาบทางใดเด้เนาะพี่น้อง ไปทางใด แม่ย่าแต่ว่า ลวกก็เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเห็ดตอนใหญ่เนาะสู หมูยอจ้ะ ตำหมูยอใส่มาม่าพี่น้องเอ๋ย
มา
นะจ๊ะ ถามว่าฉันตำบ่ ไม่นะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตำนะจ๊ะ ลูกชายตำ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่มือนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ตำเนาะ ยังเอามาแน่ มะนาว มาม่า3ห่อพี่น้องกิน3คนคนละห่อจ้าแค่นั้น ถามว่าอิ่มบ่ มีซ้ำนั่น กินซ้ำนั่นอ่ะพี่น้องเอาคือสมัครไก่ตายเถอะบ่ แต่เด้อจ้า ลวกใส่กันโลดพี่น้องเอ้ย ลวกใส่กันเลยจ้าเผื่อมันจะเปื่อยเนาะ ลูกซ้ายสีแหลกกับที่ทรงสี ตายข้าบุญบังไพ่บรรยุงพี่น้องโอ้ย บ่เห็นหน้าซองมื้อนี้เลย
ก็คือ
บ่
มัน ไม่ยุ่งเลย
ลูกชายบินกะ อยากเวียกให้เวียกนาพี่น้อง หูจักความได้ลูกชายผู้นั้นน่ะถึงว่าสิอายุน้อยกว่าหมู่แต่ก็หูจักความได้ ได้ ยังแล้วแต่ลูกชายโทนบาดได้ลูกชายกลางพี่น้องจ๋าน้องนนนี่ ยังเลาะปวงอยู่
เอาอีกก็ได้
ยามเผากากะเผาอยู่หั่นเด้ บัดให้แม่มาเปลี่ยนจะว่าได้กระโวกกระเวกขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่มีหยังหลายก็ซุ่มแซวพี่น้อง บ่ลวงบ่หลายคนดอก3นี่แหละ เหลือกันแค่นี้จ้าฮอดฤดูไร่ฤดูนาแล้วครับพี่น้องเอ้ยพากะบ่ ค่อยสิว่างดอก ยาก เวียกไผเวียกมันจ้าถามว่าเขาว่ามีเวียกบ่มีอยู่จ้าเฮ็ดบ่เฮ็ด เท่านั้นแหละ นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
ตามได้ไหม จ้าเป็นอะไรเนาะ
คำมายังไม่ได้กินข้าวจ้าว่าแต่หน้าบ้าเอือมันมืดแล้วมันบอก
<laughs> มืดแล้ว
นาเราอยู่เลย
มันดู
นี่คือ
ทางไปอันลัดไปบ้านนั้น มันโศกบ้านไม้
เข้าไปจ้ะ
เอา ออกไปว่านข่าวซอยอาย
ดาวนะ
ว่าสิพากันออกก็ยังบ่ได้ออกพี่น้องเอ้ยเห็นนู่นนี่นั่น มาหาแม่นางนี่ก็เที่ยงเลย ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่นะบ่ได้หลาย
คนลาย แต่คน
4คน
คือ
เอื้อน้ำแล้วก็ อ้ายแล้วก็พี่นาง ว่าสิออกไปก็บ่ได้ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โมคะแต่ว่ามื้ออื่นนี่มีงานนะจ๊ะลูกชายคือส่งสิตื่นบ่ทันดอก
งาน งาน
มีงานรับจ้าง
จ้างแค่
ไอ้แขก บ่แม่นวันข่าวดอก ให้พูยบ่เว้ยให้พูยว่าให้พูย ได้ กิน
เอาแล้วว่าสิตื่นจัง
ตอนเช้า
สิตื่น6 โมง7โมงได้เลย
ป้าตอคุณมื้อนี้เราตื่นเช้า 6-7 โมงแหละ
เออ
ตายโลกพี่น้องแต่เก่าแล้วลูกชายน่ะตื่นเที่ยงเดี๋ยวนี้น่ะตื่น
ได้ ได้
6-7 โมงว่าซั่น
ได้สุดก็8 โมง
เดี๋ยวนี้หาได้ตาแล้วเนาะแต่ว่าจักความเนาะเดี๋ยวนี้นะเนาะ
เอ้า ฮะ นี่เจอ แน่
เอา จะว่านเข่าบ่
อันนี้ก็มีงาน
เอา ก็มีแต่บืดแต่งานค่ะบ่พี่น้อง มาดำ แล้ว เอามาตัวใหญ่นะ ลองเลย กระเด้อของกระเด้อ เอาจ้ะ
กดละ
จ้ะ เอาไผ่ออกกระเด้อพี่น้องเอ้ยเปลือง
ตักเหรอ
ฮะ
ตักเลย
ตักใส่ถ้วยนั่น มันสิเปื่อยยันเส้นเปื่อย ตักออกบนนรก ตักเอาถ่านออกไปหมดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ่านกะอึดแห้ง คู่มือนี่ ต้องได้ประหยัดประโยชน์นะจ๊ะทุกคน
นี่ตก
ไปสร้างมัน อยู่กัน3คนจ้ะพี่น้อง3ตาเปียก จะนอนกระสีบริเห็นนางหนากันแล้วเลยหอดให้ดำนาเอ้ย ค่อยดีไรสิบริเห็นหนาเขา ดำนาจ้ะดำนาเดือดป่ายเพื่อนพี่น้องเอ้ยไฟสดใจจากพัดดับช่วยกันมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้างนะ
บ่มีเงินลูกเออ
เอ๊ะ
จะเงินมาแต่ใส่ลูกเงินเดือน2,000เออ จะมาแต่ใส่จ้าง โอ้เย้ยาวว้าว หมดไทยสูตรใหม่พี่น้องก็ต้องหา แต่มันมอนเองนะจ๊ะน้ำถอกภาพซะแล้วแม่นแล้ว เนี่ย แค่นั้นจบโอ๊ย ลูกชายตายนะจ๊ะ ลูกชายเป็นคนโซฟรีมือนะจ๊ะ จักแสบก็แสบไปสิกินนะเพราะว่าห้ามบริษัท
ตามแต่เธอเบิดเลย
ขอแค่อร่อยก็พอนะจ๊ะลูก
ชื่อโคกนะ บอก
อ๋อ
โคกอะ
โอ้ ลูกชายตื่นแล้ว
ไง
ตื่นแล้ว
หืม
ตื่นแล้ว
ไปเลย
ลูกชาย สีแหล่ ยังวะ
ยัง
แซ่บอยู่พี่น้อง เอา มาพี่น้องยังเข้ามาใกล้ๆบ่เห็น <laughs> มาจ้าพี่น้องต่ำจ้าให้ลูกชายต่ำ บักนาวก็อยู่ในกกจ้าแม่นบ่เสียงรถนี่ ลูกชายให้ก็ตื่นนอนลูกชายกกคอย ได้ให้ก็ตื่นนอนพี่น้อง เนียนเอาน้ำ บักนาวมันยังอ่อนพี่น้องเอ้ยต้องได้เนียนเอาจ้า มันเนียนแต่กับบ่มีน้ำ แซ่บๆนะจ๊ะ ไม่แซ่บแล้วก็ถอกทิ้งเลยนะคะ พ้นกสิมาอีกเลยพี่น้องเออเบิ่งทรงนี่นะแดดแจ้ปันยัง บอกเลยพี่น้องคือจะมายืนตากแดดนะพี่น้องหากระจอกหากระเด้อพี่น้องเด้อ กางกระจอกให้ก่อนจ้า จะมายืนตากแดด
ไม่ได้เหย
ตากแดดเห็นอยู่พี่น้อง เขาห่มเลยเนาะพี่น้องนะ เสียงได้บันนี้นะ ยังอยู่บ่ได้ตีโน มาพี่น้องใหญ่เขาห่มเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้าให้ลูกชายต่ำจ้าสบายก็คือ ปรุงแต่งอะไรยังไงสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เสียงดังฟังชัดป่ะพี่น้องเสียงโคก เสียงดังฟังชัดเนาะ
อันนี้ก็มาเชิญนี่บ่
ฮะ
มาเชิญนี่บ่
อันไหน บอกแล้วเอ้ยอันนี้คือสด ได้ จ้า อันนี้ฉันจะสดนะคะ
เสียบ
อ้าวน้ำตาลใส่หรือยัง
ใส่น้ำตาลก่อน
อู้ เห็นอยู่บ่พี่น้อง ตามไปนะคะ หากสิพากันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้า เฮ็ดหยังมาตีนอน ถึงแล้ว ปัญหา อะไรวะเนี่ย ล้าง หัวแตกหัวแตนไปแล้วตอนนี้ หอมดีพี่น้องเอ้ยบัดฝนตกจ้า จมพ้นบ่มาแล้วก็จม จ้านี่คือมนุษย์เนาะ แซ่บเด้อลูก
ได้แล้วบ่
จ้า เลยจ้า หมอหนึ่งพี่น้อง หมอหนึ่งมาสั่น เอาลงแล้วนี่นะ ผักหอมปีพี่น้องก็มันเป็นหอม มาดูใกล้ๆพี่น้องมันเป็นหน้าตาจึงได้ปิดตาตอกถิ่มบอ เอ้ย
ชิม
<laughs> จะกินอยู่พี่น้อง ฝนบ่ตกคือได้ยินเสียงอึ่งเนาะพี่น้องขออนุญาตนิ้วนางทางหายวมด้วยจ้าล่างเลยเด้อมือหน่อยเด้อ
เป็นไง
แค่เอ็มลูกแค่เอ็ม
เข้มบ่
ชิม แค่เอ็มลูก
เอาน้ำเปล่าสิ
เอาน้ำใจขออนุญาตนะจ๊ะ แป้งก็เด้อพี่น้องบาทหนึ่งเด้อ ยวกจ้ายวกจ้ายวกจ้า เป็นตะกินอยู่บ่พี่น้อง ฝีมือลูกชายเนี่ยจ้า
เช็ด
ชิมกันเด้อพี่น้องเด้อบาทหนึ่ง แซ่บบ่แซ่บก็ต้องจะเป็นต้องได้ถอกเลยนะจ๊ะ แค่นั้น
เช็ดกระตุก เป็นปะ ปะครับ
ถอก ขออนุญาตเลยจ้ะพี่น้อง สองคนจ้ะเพราะว่าคกใหญ่แฮง อะไรลูก <laughs> มาขูดโคกให้แสบหูเถอะเนาะพี่น้อง อ้าวพอจ้า นี่คือหน้าตาของ ตำหมูยอใส่ มาม่า สูตรน้องนนนี่จ้ะลูกชายพี่น้อง ลูกชายโซฟีมือตำให้กินนะจ๊ะวันนี้ เอามาใส่ลูกเอามาใส่
ไม่ได้มากระทินไปเอาไป
เอามากินเอามากินอีกบ่ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะไปกินน้ำกันเจ้า มาลูกงานเข้ามาจ้ะใส่ไปติดข้าวน้อยหอยสั่ง
แม่มันยาม
มันจะมากินข้าว
แล้วไม่ได้มาที่
มา
โอเคไม่ใช่ โทรหาเพื่อน พ่อแม่มันกลับสุดแล้ว
ชิมกันเด้อ
มาซื้อ แม่มัน
จำนั้นจ้าจำ การใส่เนาะ
น้ำมันจะทำมา
มันบ่ฮ้อน ไปที่แหละ กินยังไงกินซิมึงดูรสชาติ
แม่ มาได้เขากินแล้ว มากินเยอะลุงที่เท่านั้น
กินข้าวสามตาเปียกคือเก่าพี่น้องจ้า เมื่อวานก็อยู่ซ้ำนี่
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวตอนบ่ายค่ำ3 2แล้ว
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง อยู่นี่จ้า
เอากินเลยจ้ะ หืม นี่เลย กิโล นี่เลย หมดกิเลสว่า บอกเพิ่นคือ เนี่ยปลาต้องเป็นแม่บอล
อืม
เพื่อไปถึง ลูกปลา
อาทิตย์แห้ง
ครับ เด็กเดียวเด็กมือเช้า ปลากะจี้
เมื่อวานจางมันนี่เค็มจ้ะพี่น้อง
ดูทำให้หุ่นเธอจนมันบุญ
ได้
ดอกอะไร ยังไม่ได้
นี่ เออแมงหุ่น
อันนี้
อืม
เนี่ย
อืม
กิน โว้ย
กินไก่นะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าในนี้ก็ใครเลยบอกเลย นะจ๊ะ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ วันนี้
ตก
เมื่อวานก็เจ้าว่านข่าวลายพี่น้อง แต่ฝนตกใส่จ้าจากในกาโฮมจ้า
โอ้เมียก็จะว่าสักวันแล้วว่าคาบเดียว การโน่น
ตกวันเดียวเดียว
วันจะว่านบ่
ว่ามา เลยประมาณ ยังใจหนุน
หนุ่ยละวัน
ฮะ
หนุ่ยละวัน
มันนะ
น่าจะมาถึงห้า จะมีแล้วมันก็ลก
การนะ
โลกการน้อย เข้ากับ
ปีนี้จักสิได้ดำหน้าเดือนใดพี่น้องเอ้ยยังเป็นดำหน้าเดือน8ผู้จัก
จะเก้าเดือนปะ
9เดือน6เดือน7เดือน 7ประมาณเดือน7วันที่10
เป็นปะ เป็นปะ
นะมันบ่ทันได้ตกกะ แต่ละปีนะเดือน5นะได้ตกกะเลย
มาตะกี้ได้ตกเก้าไอ้
ไอ้งามแต่เก้าเจ็ดเดือนเจ็ดไม่ได้ตก
บ่ได้ตกก่อนหมู่แต่ละปี ปีนี้ยังบ่ได้ตกจ้า
ปีนี้อาจจะได้ดำน้ำไว้กับคนมา
คนดีอยู่ปีนี้
แต่เก้าเดือนเจ็ดยังไม่ทันเอากา
เขาอยากแต่ดีแต่ นี่แหละปูนบาจิดำมันนี่แหละหาพ้นกับบ่มีมีแต่สิดูใจ
ไม่ใช่บางน้ำมันมีน้องดุ นะพ้นไปแล้ว
หาสุคนบอก
น้องงานตังงาน
ไม่ใช่
น้องเดียวนะ
น้องขายแล้วพ้นไม่ได้แต่มันจะนำมาเฉย
เป็นน้ำได้เหรอ
เอาเปล่า งัวชุบนี้แหละเมื่อวานนี่นอนนี่มันเข้ามานี่
ก็เลย
เข้ามาหากินหา งัวดังน้อยนะ พี่น้อง ไปพี่น้องก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินตามตอนเที่ยงมาเพียงสนิทกันแล้วกันพี่น้องจะติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันว่าสิพาไปเบิ่งอีหยังก็แล้วกันพี่น้องจะติดตามคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อสบายดีจ้า